สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast แยกพรรคลุ้นกติกาพลิก การเมืองยังอึมครึมเหมือนราหูอมจันทร์ ผู้นำเอาแต่อมพนำ ใครบอกหลังเอเปคการเมืองจะชัด มันก็ยังมั่วๆเหมือนเดิม แต่ที่ชัดเจนแน่นอนตลอดมาคือ บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังใจสู้ทู่ซีขอตายคาเก้าอี้นายก ไม่คิดสละตำแหน่งให้ใครตราบใดที่ยังเล่นการเมืองอยู่ ประกาศในครม.กลางโต๊ะกินข้าวพรรคร่วมรัฐบาล เทอมนี้อยู่กันไปยันมีนาคมปีหน้า ลากยาวสุดซอยแม้ไม่ได้บอกว่าจะอยู่จนครบวาระวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเปล่า แต่ฟันธงกันไปแล้วว่าต้องยุบสภาก่อน อาจจะแค่วันเดียวหรือ สิบ วัน เพื่อประโยชน์ทางการกฎหมายและเกมการเมือง หลักๆคือเปิดทางให้สสเปลี่ยนค่ายย้ายพรรคกันได้เต็มที่ แต่แค่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คงไม่สาใจ บิ๊กตู่คิดไปไกลกว่านั้นเยอะ เป้าหมายปลายทางยังแน่วแน่ไม่เคยเปลี่ยน วางแผนกลับมาเป็นนายกหลังเลือกตั้ง แม้ยังอุบไตแผนการเส้นทางเดิน แต่ร่องรอยจังหวะเคลื่อนมันชี้ชัด และคนอย่างบิ๊กตู่ลงทุนแล้วต้องกำไร ไม่คิดจะกลับมาเป็นนายกแค่สองปี แต่จะต้องเป็นอีกยาวๆ เงื่อนไขเป็นนายกได้ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นชนักปักหลังทะลุไปสะกิดใจบิ๊กตู่จนเจ็บปวดอยู่ตลอด ทำให้พูดอะไรมากออกตัวแรงไม่ได้ กลายเป็นตำหนิถูกหยิบยกมาบูลลี่ด้อยค่าทางการเมือง ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายเดียวกัน เป็นชนวนเหตุให้ขัดเคืองกับบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ทีมแบ็กอัพบ้านป่ารอยต่อหยิบเรื่องนี้มาขยี้ตั้งแง่ใส่บิ๊กตู่ไม่เหมาะเป็นแคนดิเดตนายกหรือเป็นเพียงลำพัง พร้อมสวมบททีมหามขบวนแห่ ทั้งผลักดันบิ๊กป้อมให้ขึ้นมาเป็นเบอร์ใหญ่ระนาบเดียวกัน สุดท้ายจึงกลายเป็นความขัดแย้ง จ้องจะแยกทางกันให้รู้แล้วรู้รอด พี่ใหญ่กับน้องเล็กยังคุยกันได้แน่ แต่กับทีมหามขบวนแห่เลิกคุย ต้องลุยลูกเดียว บิ๊กตู่ยังเชื่อมั่นตัวเองเต็มร้อย ประเมินศักยภาพองคาพยพ เป็นนายกต่อได้สบาย กระแสนิยมก็ยังดีสำรวจโพลกี่ทีก็ต้องมีชื่อติดชาร์ต ต้องเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวถ้ามีชื่อบิ๊กป้อมอยู่ในลิสต์ด้วย จะเสียทรงเสียแต้ม แต่ลึกๆคือไม่ไว้วางใจเกมหักหลัง เคยมีบทเรียนมาแล้ว เงื่อนไขรอยด่างดำเป็นนายกได้แค่สองปี ไม่มีปัญหาแน่ ถ้าบิ๊กตู่ได้กลับมาเป็นนายก เอ่ยอ้างฉันทานุมัติ ปฏิบัติการลบรอยด่างจนเนียนกริบไร้แผลเป็น เพียงแต่มันพูดไม่ได้ แถมเจ็บใจพูดยังไงทีมบ้านป่ารอยต่อก็ไม่เชื่อ ไม่เข้าใจแกล้งไม่เข้าใจซะงั้น ถึงตอนนี้บรรยากาศยังมึนตึง ค่ายสองปอยังรอดูเชิง และกำลังรอดูกฎหมายลูกฉบับสำคัญวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ การเมืองจะชัดขึ้นแน่หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ผลที่ออกมาสำคัญต่อการตัดสินใจ และเป็นตัวกำหนดทิศทางของทุกพรรคการเมือง ถ้าดูตามคำร้องของนายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ที่รวบรวมรายชื่อ หนึ่งร้อยหก สส สว ส่งไปถึงมือศาล เจตนาค่อนข้างชัดว่าต้องการให้ศาลช่วยตัดสินแค่ว่า กติกาจะต้องหาร หนึ่งร้อย หรือหาร ห้าร้อย มีเพียงสองประเด็นที่ยื่นให้วินิจฉัยคือ หนึ่ง ระบบการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ด้วยสูตรหาร หนึ่งร้อย ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ สอง ขั้นตอนกระบวนการตรากฎหมายถูกต้องหรือไม่ เพราะได้มาด้วยวิธีการเตะถ่วงสภาล่มไปสี่รอบ ถ้าขัดทั้งข้อหนึ่งข้อสอง สูตรหาร ห้าร้อย ที่โดนลอยแพด้วยแง่กฎหมายอาจฟื้นคืนชีพ น่าสังเกตเหลือเกินว่าในขณะที่พรรคเกิดใหม่พรรคเล็ก เอส เอ็ม อี ซีกฝ่ายค้านกำลังวิ่งหาทางควบรวมพรรคกันตาลีตาเหลือก เพื่อลงสนามเลือกตั้งตามกติกาใหม่ล่าสุด แต่ฟากฝั่งรัฐบาลกลับไม่มีความเคลื่อนไหว นำซ้ำสองลุงกำลังจะแยกพรรคกันอีกด้วย ก่อนหน้านี้เคยคิดสมการเลือกตั้งตามโจทย์สูตรหาร ห้าร้อย กันมาแล้ว คำตอบสุดท้ายคือต้องแยกพรรคโกยแต้ม ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นสัมผัสที่หก ญาณวิเศษ หรือเกิดเหตุบังเอิญประจวบเหมาะ แยกพรรคในจังหวะที่กฎกติกาอาจพลิกผันมาเข้าทางพอดิบพอดี ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ